ขยะในมือท่านคัดแยกก่อนทิ้งนะคะ คุณผู้ฟังคะบ้านเราแม้มีการรณรงค์คัดแยกขยะเปียกขยะแห้งขยะอันตรายแต่สุดท้ายส่วนใหญ่จะถูกทิ้งรวมกันปลายทางทั้งที่ขยะบางประเภทอย่างขยะเปียกในครัวเรือนส่วนมากเป็นเศษผักผลไม้เศษอาหารสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้หลังผ่านกระบวนการหมักถังหมักรักโลกเป็นการเปลี่ยนแปลงภาระให้เป็นมูลค่าช่วยลดปัญหาที่เกิดขึ้นในการจัดการขยะมูลฝอยลดค่าใช้จ่ายลดปริมาณขยะที่ต้องนำไปกำจัดลดปัญหาสังคมเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อมเริ่มได้ที่ต้นทางสิ่งแรกที่ควรร่วมมือร่วมใจกันทำนั่นก็คือการคัดแยกขยะจากครัวเรือนของทุกบ้านเรือนเริ่มจากตัวเราเองก่อนดังตัวอย่างวันนี้ทีมงานสวท.กาญจนบุรีจะพาไปชมคนต้นแบบนายผิง สระทองแล้งชาวบ้านอำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีตระหนักรู้ถึงปัญหาขยะจากการได้ศึกษาดูงานนำมาประยุกต์ใช้ในครัวเรือนหลุมกำจัดขยะเปียกเปลี่ยนเป็นตู้เย็นข้างบ้านปลูกผักสวนครัวปลูกทุกอย่างที่กินเหลือกินก็แบ่งปันประหยัดค่าใช้จ่ายปลอดภัยจากสารพิษเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
พี่พิงสะทองแรงครับ
ค่ะวันนี้จะมาสาธิตในเรื่องของหลุมขยะเปียกนะคะไปศึกษาดูงานมาจากไหนคะ
เทศบาลตำบลพระแท่น
ค่ะเขาเรียกว่า
Keyhole Garden
ค่ะ
ก็ อธิบายเรื่อง key ก่อน key หมายถึงรูปกุญแจ แปลงผักสังเกตจะเป็นรูปกุญแจใช่ไหม มีส่วนตัดคล้ายๆตัดเค้ก เป็นรูปกุญแจ keyhole แปลว่าหลุม หลุมผัก ทำไมต้องมีหลุม คือหมักปุ๋ยจากเศษขยะในครัวเรือนที่เหลือเป็นขยะอินทรีย์ ใส่ลงไปในหลุมกำจัด เพื่อไม่ต้องเอาไปทิ้งให้เทศบาลกำจัดอีกที กำจัดขยะไปในตัว รวมทั้งเนี้ย ขยะจากในไร่ทำการเกษตรของเหลือใช้เราก็มาใช้เป็นประโยชน์ อันนี้มาจากโครงการของซอซอเขาก็ช่วยมาว่าช่วยแนะนำไม่ได้ช่วยอะไรหรอกเขาเป็นเขาเรียกอะไรอะ ให้เรารู้ดูภาพ เราเห็นภาพเราก็ก็ช่วยดี
ค่ะแล้วดินที่เอามาวางนี่ค่ะเอามาจากไหนคะ
ดินตามพื้นบ้านเรานี้ครับ
ค่ะ
พื้นบ้านเรานะแต่เรามาผสมมูลสัตว์พวกขี้วัวจุลินทรีย์ เอามาผสมกันแล้วก็ ชนได้ปุ้ยมันจะออกมาจากในถังเนี่ยจ้ะ
ค่ะถังนี้คือเป็นถังพลาสติกธรรมดา
ครับ
ทำยังไงคะมาเจาะรู
เจาะรูให้น้ำมันไหลออกมา
ค่ะ แล้วเอาขยะเปียกไปเท
ครับ
นะคะได้ผล นะสามารถปลูกพืชที่เรากินได้มีพริก
ทุกชนิดเลยครับ ทุกชนิดให้เราเป็นปลูกผัก ปลูกพืชทุกชนิดที่เรากินนี่แหละ อะไรก็ได้ปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกอยู่เลย เพราะว่ามัน หนึ่งได้ประหยัด สองกำจัดขยะไปในตัว ไม่เป็นภาระของประเทศ
แล้วเรื่องกลิ่นล่ะคะเรื่องกลิ่นขยะ
กลิ่นรู้สึกว่าจะบางลงนะเพราะว่าเราใช้จุลินทรีย์
อ๋อใช้จุลินทรีย์ได้แล้วก็ปิดฝา
จ้ะ EM ปิดฝ้าไว้
ค่ะต้องรดน้ำไหมคะ
เพื่อ ก็ ไม่ค่อยได้ลดเท่าไหร่หรอกเพราะว่าส่วนใหญ่ความชื้นมันจะออกในถังเนี่ย เพราะว่าในนี้มันจะกว้างอยู่ที่ประมาณ180 เซน จุดศูนย์กลางความชื้นเขาจะมาถึงตรงนี้เลยริมเนี่ย
เป็นที่ประดับสวยงามหน้าบ้านได้ด้วย
ครับชอบตรงนี้แหละที่ทำ
ค่ะให้เชิญชวนนะคะสำหรับพี่น้องประชาชนนะคะที่การกำจัดขยะเปียกนะตั้งแต่ต้นทางนะคะทำนี้ไม่ยากเลยลงทุนประมาณเท่าไหร่คะ
<laughs> ใช่ ฮะ ลงทุนไม่มีค่าครับ
ค่ะ
ไม่มีค่าเลย
โอ้เป็นเศษวัสดุเลยใช้ไม่ได้เลย
ครับเป็นเศษวัสดุที่เราใช้ทิ้งเนี่ยวัสดุการเกษตรเนี่ย
แล้วก็ถัง
พอมัน ถังนี้คือก็มันคล่อง
99 บาท
ครับ
<laughs> ได้เลยค่ะ
ไม่มีค่าเท่าไหร่หรอกคือถังเก้าเราก็ได้ความจริงเขาไม่ได้เอาถังหรอก เขาให้เอาไม้มาตอกเป็นรูตรงกลางนะ ไม้ก็ได้คราวนี้ไม้รู้สึกว่ามันจะผุเร็วเพราะมันโดนน้ำโดนอะไรก็เลยเป็นถังพลาสติกเอา
พาไปดูงานนะ ก็เห็นเขาทำเป็นเศรษฐกิจอย่างเงี้ยเราก็จำมาพอเกษตรเข้ามาพูดแล้วแนะนำแล้วก็พอดีไปเจอตรงนั้นมาเราก็เลยเอามาทำ ของที่ ทิ้ง ที่ใช้ไม่ได้แล้วแต่เราไม่ทิ้ง เราก็เอามาทำคิดเอง ทำว่าทำยังไงก็ได้ให้เป็นแปลงที่ประหยัดเนื้อที่น้อยๆให้เป็นเนื้อที่น้อยๆเพราะว่าพื้นที่เรามีน้อย ข้างบ้านไม่ต้องไปไกล ก็เลยคิดว่าไอ้ของที่ทิ้งเนี่ยก็ลองมาทำดู มันก็ได้ผล
มีอะไรบ้างคะ
ขวดน้ำ ค่ะเริ่มแรกเลยขวดน้ำก้อนแล้วก็ท่อที่แตกทิ้ง เขาก็รับซื้อแต่เราไม่ค้าแล้วก็เอามาทำท่อ PVC มาทำแล้วก็ ล้อรถ ก็มาตัดออกทำเป็นแก้มลิงข้างล่างให้เก็บน้ำไว้ เพื่อให้มีความชื้นอยู่ เราไม่ต้องทิ้ง บางทีก็เขาก็ไม่บางคนเขาทิ้งเราก็เก็บมา ไม่ได้ซื้อเขาทิ้งก็เก็บมา อย่างท่ออะไรนะรองอะ เขาก็ทิ้งก็ไปค้นกันมาที่ทิ้งก็เสียดายแล้วก็เลยมาทำเอาดินผสมดินเอง ใบอะไรนะใบไผ่ขี้วัว แล้วก็ดินอยู่ที่กอไผ่แล้วก็ผสมกันเองแล้วก็เอามาใส่ คือไม่ต้องไปซื้อปุ๋ยเคมีก็ปลูกถั่วฝักยาวถั่วพู แล้วก็ชมจันทร์มะเขือ เนี่ยไอ้ผักคะน้าฟางตุ้ง อย่างนี้เขาเรียกลูกอะไรที่ตลาดอะกระเจี๊ยบไหม ใช่นั่นแหละโหระพาใบกะเพราแล้วปลูกทุกอย่างเลยแหละอย่างละเล็กละน้อยคือไม่ปลูกเยอะอะ ปลูกเยอะก็กินไม่หมดแต่เวลาตอนที่ปลูกไว้มันดะมีเยอะมันก็ไปแบ่งปันกัน คือไม่ขายแบ่งปันกันไปอยากให้ปลูกประหยัดค่าใช้จ่ายเยอะ ถึงมีเนื้อที่น้อยไอ้สิ่งที่ว่าใช้ไม่ได้แล้วเราก็มาดัดแปลงทำได้ มาทำเป็นแปลงผัก เม็ดผักแล้วก็มาใช้เม็ดผักมันก็ไม่แพงนี่ ดีกว่าไปซื้อที่เขาสำเร็จมาแล้วที่เขาไปซื้อมันก็ยาเยอะถ้าเราปลูกกินเองก็ไม่มียา มันก็หมักปุ๋ยกันเอง ทำเองฉีดเอง ประหยัดค่าใช้จ่ายเยอะ แล้วก็มีกินทุกอย่างอะปลอดสารพิษด้วยคือไม่มียา เคยไปซื้อผักตลาดอะว่าก็เมื่อนินทาเขานะมันแข็งอะ มันเราก็ไม่รู้ใช่ปะแต่พอมากินของเรานะมันพิษกันของเรามันไม่แข็งเหมือนของเขาอะไรเงี้ย กินแบบสบายใจไม่กลัวอะไรทั้งนั้น <laughs> คือเราปลูกเองไม่มียาใช่ปะเราก็อยากให้ พวกชาวบ้านด้วยกันให้ทำแบบเนี้ยจะได้ประหยัด ตังค์ไม่ค่อยมีก็หันมาปลูกผักกินเองเลย ถ้าเกิดไปตลาดเราก็ต้องใช้ตังค์เยอะ